ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะโอ้โห มีกิจกรรมมาใหม่ด้วย โอ้โห แจก skin epic นะทุกคน โอ้โห epic หรือวะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ใช่ด้วยช่วงที่สามแล้วนะ เออ จะแจกอะไรกันนักกันหนานะ <laughs> อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับทุกคน อ่า Mobile Legends นะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็เข้าไปแล้วแล้วก็ก็รับเลยนะ เออ เดี๋ยวรับเลย เนี่ย อ่า แล้วก็แลกนะ ตัวนี้เป็นกล่องอะไร เปิดแล้ว เปิดแล้วอะไรอย่างอะไรนะ เลือกรับหนึ่งใน skin ต่อไปนี้มีแฟนนีแล้วก็คอร์สเออเบลอเบลอเบลอก็แล้วแต่ <laughs> ก็อ่านตามนั้นแหละเพื่อนๆเนี่ย <laughs> อ่าโอเค เป็นช่วงที่สามนะทุกคน อ่า
人の最も。
เดี๋ยวผมเข้าไปรับนี่ก่อนนะ นี่เข้าไปรับรางวัลก่อนนะ ตัวนี้อ่าเป็นนาตาเลียนะ ยังเหลือแค่แปดวัน cooldown อ่าแปดวัน cooldown ผมผมก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีสองร้อยเก้าสิบห้านะ อ่า ผมมีสองร้อยเก้าสิบห้านะ อ่า ก็ตามนั้นนะทุกคนนะมา เดี๋ยวไปลงแรงให้ทุกคนดู ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เทพสงครามสิบสามดาว เออ <laughs> ไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนดูนานแล้วนะ อ่า อ่า ใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ทันได้กด Subscribe นะก็ช่วยกันไปกด Subscribe Subscribe เลย ซับซับซับ เออ นั่นแหละ เอาให้มันถึง หนึ่งพัน กันไปเลย เออ เดี๋ยววันนี้นะผมจะเล่นเป็นนาตาเลียนะ แต่ถ้าหากว่าผมได้เลือกนะ ผมจะเป็นนาตาเลียนะ เป็นอ่าตำแหน่งโรมมิ่งนะ อ่า ตำแหน่งโรมมิ่งนะ อ่า นี่โรมมิ่งนะทุกคน เป็นนาตาเลียให้ทุกคนดูกันไปเลย อ่า โอ้โห อย่าแย่งดิ อย่าแย่ง อย่าแย่ง โอ้โห ไม่มีใครเอาฟาร์มเลยว่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย ฟาร์ม เฮ้ย โอ้ ต้องมี ต้องมา มันต้องครบตำแหน่งนะทุกคนเพื่อนๆนะ ต้องครบตำแหน่งนะ อ่า ผมจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะ ก็จะโชว์ก่อนนะ อ่า อย่าบอกนะ มันจะมีพวกที่ว่าถ้าเราโชว์แล้วเขาก็จะแบนออกนะ <laughs> โชว์แล้วก็แบนออกด้วยนะ แบน แบนตัวไหนเพื่อนๆ เบลลิกป่ะ แบนเบลลิกป่ะ เบลลิกนี่มันก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ ระหว่างนานากับเบลลิกนี่มัน มันโหดทั้งคู่นะ ผมว่าจะแบนเป็นเบลลิกดีกว่า อ่า โอเคฮะเปิดสวยฮะเปิดอันฟานะทุกคน โอเค ได้ฮะเออฝั่งเราได้บอกเลยว่าได้ โอ้โหฝั่งนั้นทำไมมันเอาไอเตียนมาวะ ถ้าเป็นถ้าไปเกาะกันเป็นกลุ่มนี้ไม่ไหวนะเพราะมันมีเอเตียนอยู่นะ โอ้ จะเกินไป ลืมเลยทุกคนเพื่อนๆโอ้ลืมแบนเอเตียน ก็ไม่เป็นไรนะก็กัดฟันสู้นะอ่ะ กัดฟันสู้นะเพื่อนๆ
次の目標は誰？
โอเคเข้าอับผมขึ้นแล้ว มันอาจจะไม่เห็นนะเออ เอาเป็นอะไร
準備はいい？行くよ。
โอ้โหเอายีนกันเลยวะโอ้โห ฝั่งนั้นทำไมมันตึงอย่างวะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โหมันก็เกินไป
天象を見て天命を知る。
โอ้โห ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะเพื่อนๆ ตานี้น่าจะ น่าจะโหดเอาเรื่องอ่ะ โอเคเราปิดท้ายเป็นจอห์นสันนะเพื่อนๆนะอ่า เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ประมาณนี้อ่า เราปิดท้ายเป็นจอห์นสันนะโอ้โห ฝั่งนั้นทำไมมันมีแต่ตัว โหดๆวะ <laughs> ส่วนเกียร์นะเพื่อนๆเนี่ยเกียร์ก็ตามนี้เลย อ่า ก็เอาตามนี้เลยป่า นี่ ก็จัดให้ตามนี้เลยนะเพื่อนๆเกียร์ของนาตาเลีย อ่า ผมก็มีละเยอะอยู่นะ skin เนี่ยหนึ่งสองสาม สามตัวอ่า โอ้โหฝั่งเรามีฝั่งเรามีนาตาเลียไลลาหลัวอี้จอห์นสันแล้วก็อานฟานะเพื่อนๆนะส่วนฝั่งนั้นก็เป็น อาริเทลซาเวียเอสเตดยีนอาลูกาดโอ้โหแม่งมีแต่ตัวโหดๆว่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้โหฝั่งเราเป็นทีมนะเป็นทีมลาวนะ แต่ว่าผมโซโล่เดียวนะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะก็ช่วยกันไปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe นะอ่า อย่าลืมไปกด Subscribe เออ เราจะปรับเป็นตัวนี้นะ เอช พี ต่ำสุดนะเพื่อนๆอ่าปรับเป็น เอช พี ต่ำสุดนะการครอบคลุม นี่ตามนี้เลยเกียร์เพื่อนๆ โอ้ โอ้แม่งสิเกินไปนะ โอ้โห อ๋อเอาลูกกาด เอามันสมอเอาลูกกาดนะบ้า ก็แค่หยอกอ่ะเออ เฮ้ยจะแตกจะแตก
本当の賢者は答え。
จะแตกมีคนจะแตกวันเพื่อน โอ้โหอาลูกาจะแตก โอ้นั่นโอ้โหหิวอ่ะ หิวเกิน มีสติกเกอร์พี่วินด้วยนะ ผมตั้งเป็นออโต้นะอ่าเมื่อเลือดหยดแรกนะมันพี่อ่าสติกเกอร์ของพี่วินจะขึ้นมานะ โอ้จะรอดไหมไลลา โอ้โหบ่รอดโอ้โหแม่งสิเกิน ไลลาบ่รอดหรอกทุกคนไปบ่ทัน ตายก่อน
何を選んでも選ばれた。
เอาเลยเอาเลยโอ้โหอย่าห้าวอย่าห้าวเพื่อน ผมว่าตานี้ไม่น่าจะรอดว่ะเออ โอ้ยืนยืนใจเย็นเพื่อนใจเย็น ก็ใจเย็นแหมโอ้ เลเวลสี่แล้วบ่ เอาเฮ้ยชิปหายละ เอาชิปละ เอาชิปชิปอย่าบอกนะว่าเสียวขาป้อม เอาตายซ้ำ <laughs> อ้าวแทนที่เราสิได้เป็นเป็นคนฆ่านะสู่โอ้บ่ได้เลย โอ้ไม่ได้นะทุกคน ไม่ได้คิว <laughs> เออไม่ได้คิวอ่ะ โอ้ซาเวียจะแตก อ้าวซาเวีย อย่าคิดอย่าฝันว่าจะ คิดว่าจะกลับบ้านเหรอ ไม่ให้กลับง่ายๆหรอกเว้ย โอ้โห มันลอดอุโมงค์แล้วมันสตันเราอ่ะเออมันมัน มันยังไงนะ มันสตันอ่ะเออ
アサシンになるのは私の運命。
โอ้โหมันไม่กล้าออกมาเพื่อน อืมก็เอาดีก็มาดีครับมาดีครับ
光の闇に紛れる。
Our turret has been destroyed. 万物幻だ。 Ally has been slain. An ally has slain the turtle.
ก็มาดีครับ โอ้โห มาดีครับ พี่คุณจะแตกไหมแถวนี้ เดี๋ยวหาไปจะอีกับซาเวียก่อนนะเพื่อนๆ น่าจะได้คิวอยู่นะ
一度も
โอเค ได้ใช่ปะเฮ้ย อาริทิวว่ะ อาริทิวว่ะ มาว่ะ เฮ้ย อาริทิวจะแตกว่ะ
私の爪の餌になりたい者はいる。
อาริทิวว่ะจะแตก บอกแล้วว่าได้คิว โอ้ เราน่าจะได้คิวอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้โห น่าจะเก็บเอสเตดได้นะ <laughs> เมื่อกี้ โอ้โห ไม่เป็นไรนะ โอ้ เลนบนทำไมยืนดันมาแล้ว
本当の賢者は答えを。
โอ้โห แตกว่ะ เอาว่ะ มาดิครับ มาดิครับ สามตัวนะ ก็มาดิครับนะ เฮ้ย ไปไหนวะ โอเคครับเพื่อนๆ <laughs> เอาอยู่ เอาอยู่ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่นะ อ่า สกอร์ผมก็หกหนึ่งหนึ่งนะ ส่วนสกอร์ทีมก็แปดหกนะ <laughs> เรานำอยู่สองคิวนะเพื่อนๆ แต่ก็อย่าประมาทนะ ตัวถ้า late game นี่ก็ไม่น่าจะไหวนะ
光を選んだら選ばれた。幻だ。
โอเคนะ โอ้โห โอ้โห สตันว่ะ ถึกสตันว่ะเพื่อนๆ ซาเวียน่าจะได้อยู่นะ
私の爪の餌食になりたい者はいるか。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆ โอ้โห เอาแล้ว ไม่น่าจะรอดว่ะ ต้องหนีฮะ
本当の賢者は答えを。
โอ้ ทำไมเรียน โอ้ เรียนล่างว่ะ ถ้าไม่กลับบ้านนี่ ไม่น่าจะไหวยีนปะ ไหวปะ โอ้ ได้ได้อะ <laughs> นึกว่าไม่ได้นะ จะลงไปช่วยอะ ไอรีเทลนะ โอ้มันต้องไปกับเบสเตดอยู่แล้วนะ
私になるの私の
ก็มาดิครับ มาดิ ไม่ได้แอมกูหรอก
万物
อ๋อต้องหนีอะ <laughs> เกือบตุยอะเพื่อนๆ โอ้โห เลือดแค่ติดเดียว
一度も後悔したことはない。
เอาดี เอาดี ใครจะแตกนี่ผมเอาหมดอะ เออ เดี๋ยวดักดักดักครับเพื่อนๆ ดักดักตรงเนี้ย โอ้ไม่ได้วะ เข้าไม่ได้วะ ก็เกาะกันซะขนาดนั้นอะ เออ ไม่ได้วะ เข้าไม่ได้นะ ถ้าเป็นอย่างเนี้ย เราต้องไปเจาะป้อมบนนะเพื่อนๆ อ่ะ เจาะป้อมบน เพื่อให้วงมันแคบเข้านะ เราก็จะมีพื้นที่เล่นได้มากขึ้น อ่า อ้าว เฮ้ย บักหำจิบแล้ว ว้าย ตายซ้ำ <laughs> ตุยว่ะ เออ ถ้าเกาะกันเป็นกลุ่มเนี่ยไม่ไหวอยู่แล้วนะ ยังไงก็ไม่ไหวนะ <laughs> ยังไงมันก็ไม่ไหวนะ
私の運命、私の運
โอ้ ไม่ไหวว่ะ โอ้ ตุยว่ะ ไม่น่าขึ้นรถไปกับจอห์นสันเลยเพื่อนๆ โอ้โห ตามเมื่อกี้เนี่ย ไม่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  ผมไม่ขึ้นรถกับจอห์นสันแล้วเพื่อนๆ <laughs> โอเค หนึ่งคิว ได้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 เพื่อนๆ ได้อยู่ น่าจะได้อยู่นะ
光のために闇を
โอ้ย ทำไมมันเห็นผมวะ เห็นได้ไงวะ มันเห็นว่ะ ไปก่อนเด้อ จอห์นสัน ไปแล้ว
したことはない。万物
โอ้โห ไม่ได้ว่ะเพื่อนๆ เออ คือมันโหดก็จริงนะ แต่ถ้าเข้านะก็ตุยเหมือนกัน โอ้ ถ้าไปใกล้นี่ไม่น่าจะไหวนะ โอ้โห ห้าต่อหนึ่งเลย <laughs> เพื่อนๆ โอ้โห ไม่น่าจะรอดนะ เออ เฮ้ย ซาเวีย ฮัลโหล หวัดดี อ่า ดูเหมือนว่ามีคนจะแตกนะเพื่อนๆ
何を選んだの
โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอเค โอเคฮะ อ่า ถือว่าได้อยู่นะ ต้องลุ้นแล้วล่ะ โอ้โห คลิปคลิป มา
光を選んだの
ก็มาดิ อ้าว ก็มาดิ มาดิ อ่ะ ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้โห ลอด ลอดว่ะ ลอด ลอด
本当の賢者は答えを
ลอดเพื่อน ลอด
幻だ。
โอ้โห ไม่เป็นไรนะ โอเค ไม่เป็นไร เราตุยไม่เป็นไรนั่นเพื่อน โอเค เราตุยก็ไม่เป็นไร <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้ สิบเอ็ด คิว ใต้เจ็ดนะ <laughs> มาดิครับ มาดิ มาดิ เอาดิ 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 ก็มาดิครับ โอเค โอ้ไลลาน่าจะไม่รอดว่ะ ว่าแล้ว
Initiate retreat.
เด็ดเกมนี้มันน่าจะรอดว่ะ
Killing spree. Your team destroyed a turret.
โอ้โห
Initiate retreat.
เอาเอาดิเอาดิโอ้ยยังเหลือแค่ติดเดียวจะแตกนะ โอ้ ไม่ได้ว่ะ
Initiate retreat.
โอ้จะแตก จะแตก จะแตกว่ะ ต้องหนีอะเพื่อน โอ้โห
Base is under attack.
โอเค ยีนไปแล้วเพื่อน
An ally has slain Lord.
<laughs> ได้รถเฉยอ่ะ เออ ได้ <laughs> จะเอาอารีเทลเนาะเอามันไม่ได้อ่ะเพื่อน
一度も後悔したことは
ยกเลย โอ้โห
Ally has been slain.
โอ้ ทำไมมันแรงจังวะ
万物
นี่อย่างน้อยก็ได้หนึ่งคิวฮะ โอเค <laughs> ได้เฉยเพื่อนๆนะโห โอเคฮะสำหรับการเล่นนาตาเลียผมว่าเกมนี้เนี่ยมันห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วนะ อ่าผมว่าอาจจะแพ้ด้วยซ้ำนะทุกคนนะเกมนี้ก็สามารถพลิกกลับมาได้นะอ่า ก็คือนั่นแหละ เหตุผลที่ไม่แบนเอสติดก็ประมาณนี้นะอ่าถ้า late game ต่อไปเขาทีมฝั่งตรงกันข้ามนั้นสามารถสวนกลับมาชนะได้นะอ่า โหได้โล่ขาวเลย เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดสี่ เพื่อนๆโอ้โหก็คือ เอาง่ายๆคือ <laughs> อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ในคลิปหน้าอ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ